ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องกิมตลาดพลู Channel นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ
สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้มาพบกับเพื่อนๆเช่นเคยในช่องกิมตลาดพลู Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยม เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยความศรัทธาในตัวองค์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแล้วผู้นำไปใช้เนี่ยเกิดประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับหลายคนไม่เคยทราบมาก่อนว่าผ้ายันต์รุ่นนี้เป็นผ้ายันต์รุ่นแรกของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับคือผ้ายันต์ลักษณะเป็นสกรีนแบบนี้นะฮะทางวัดเนี่ยก็ได้ออก ให้เช่าบูชาหรือว่าได้ออกจัดจำหน่ายหรือว่าทำการปลุกเสก ก็เริ่มสมัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับแต่ผ้ายันต์รุ่นนี้นะครับจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จัดเป็นผ้ายันต์รุ่นแรกของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเลยก็ว่าได้นะครับแต่ไปออก ที่ต่างวัดนะครับแต่ได้รับความนิยมไม่แพ้ ผ้ายันต์ที่ออกในนามวัดเลยนะครับวันนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงผ้ายันต์วัดบ้านน้อยกันครับผ้ายันต์วัดบ้านน้อยนะครับที่ผมถืออยู่นี้นะฮะนี่แบบนี้เลยให้เพื่อนรับชมกันนะครับผ้ายันต์วัดบ้านน้อยแบบนี้นะฮะ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับเป็นผ้ายันต์สกรีนยุคแรกของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะออกในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปลุกเสกพร้อมเหรียญวัดบ้านน้อยนะครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับขนาด ของ ผ้ายันต์นะครับมีความเป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมากนะครับเพราะเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับถ้าออกในนามวัดส่วนใหญ่จะออกเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดโดยประมาณนะครับคือเก้าคูณสิบสี่ นิ้วนะฮะสำหรับผ้ายันแบบนี้ ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนได้รับชมกันเพราะว่า ผ้ายันแบบนี้นะฮะมีหลายสีด้วยกันนะครับมีทั้งสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับส่วนหมึกสกรีนเนี่ยมีหลากหลายสีนะครับบางบ้านเนี่ย ที่รับมาจากปู่จากย่าเนี่ย สกรีนอีกสีหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะหาข้อมูลตามเว็บไซต์ทาง Google หรือว่า ทางสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆเนี่ยอาจจะสีไม่เหมือนกับของที่บ้านตัวเองก็อย่าเพิ่งตกใจนะเพราะว่าบางทีเนี่ย อาจจะแตกต่างกันแต่เป็นวัตถุมงคลที่แท้เหมือนกันทั้งหมดนะครับแท้เหมือนกันทั้งหมดไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าบางท่านก็ได้รับมรดกตกทอดจากปู่บ้างจากคุณพ่อคุณแม่บ้างนะครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับอันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาพบก่อนผืนแรก ผ้ายันต์แบบนี้ก็เป็นผ้ายันต์ผืนขาวสกรีนดำที่พบเจอได้บ่อยมากๆนะครับส่วน ภาพทั้งหมดหรือรอยสกรีนทั้งหมดเนี่ยจะเป็นบล็อกเดียวกันหมดนะครับไม่มีการแตกต่างกันเลยนะครับส่วนด้านล่างที่เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ทางโรงพิมพ์เนี่ยน่าจะลืม ไม้ตรีนะครับ จะเป็นการเขียนด้วยดินสอ จะเป็นการเขียนด้วยดินสอนะครับจะไม่ใช่การสกรีนขึ้นนะครับถ้าเป็นสกรีนโต๊ะแบบชัดเจนเลยไม่เขียนด้วยดินสอเนี่ย อันตรายนิดนึงต้องระวังนะครับ อ่าแล้วเรามารับชมผืนต่อไปกันเลยนะครับผืนต่อไปนี้นะฮะ ก็เป็นผ้ายันต์ผืนสีขาวเหมือนกันนะครับเป็นผ้ายันต์ผืนสีขาวเหมือนกันแต่แตกต่างจากผืนเมื่อสักครู่นี้ยังไงนะฮะคือ แตกต่างกันตรงที่ว่า หมึกสกรีนนะครับ หมึกสกรีนจะเป็นสี ฟ้าบางท่านเรียกสีน้ำเงินนะครับอันนี้แล้วแต่จะเรียกนะครับแต่เป็นลักษณะแบบนี้เลย อักขระเลขยันต์หรือแม่พิมพ์ในการสกรีนเนี่ยเป็นแบบเดียวกันทุกประการเลยนะครับแล้วไปถึงตรงหลวงปู่โต๊ะเนี่ยก็จะต้องเป็นดินสอเขียนเหมือนกันบางผืนอาจจะลืมเขียนได้อันนี้ไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดสกรีน เขียนคำว่าหลวงปู่โต๊ะชัดเจนแล้วเป็นสกรีนไม่มีเขียนด้วยดินสอเนี่ยอันนี้พึงระวังไว้ก่อนเพราะว่าตัวแม่พิมพ์เองเนี่ยจะต้องเว้น เว้นเอาไว้ตรงไม้ตรีนะครับเพราะว่า ไม่มีต้องเขียนเองต้องเขียนเองนะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูผืนต่อไปกันเลยนะครับผืนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นผ้ายันต์ผืนที่ค่อนข้างหายากหน่อยนะครับแต่สีสันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับก็จะเป็นผ้ายันต์ นี่ ผ้ายันต์สีแดงนะครับ ของวัดบ้านน้อยปลุกเสกพร้อมกันทุกประการส่วนแม่ พิมพ์หรือบล็อกในการสกรีนเนี่ย เหมือนกันหมดเลยเหมือนกันหมดเลย เหมือนกับผ้ายันต์ผืนขาวทุกประการเลยไม่ว่าจะเป็นสกรีนดำหรือสกรีนฟ้าเหมือนกันทุกประการนะฮะอันนี้ ก็จะเป็นผืนแดงนะครับแล้วก็สกรีน สีดำนะครับส่วนโต๊ะก็จะเหมือนกันนะครับก็จะเว้นไม้ตีเอาไว้เพราะว่าตัวแม่พิมพ์เองเนี่ยลืมนะครับลืมลืมลืมเขียนแม่แม่ไม้ตีลงไปนะฮะเราก็ต้องเขียนด้วยดินสอด้วยตัวเองนะครับแต่โรงพิมพ์เนี่ยก็จะเขียนอาจจะมีลืมเขียนบ้างนะฮะอันนี้ไม่ใช่ จุด ชี้วัดว่าจะเก๊หรือจะแท้นะครับอ่า นี่ก็มีสีแดงสีแดงก็มีอีกผืนหนึ่งนี่ นี่อันนี้ก็จะเป็นลักษณะก็จะดูง่ายเข้าไปอีกนะครับก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นรอยพับของ ผ้ายันต์ตอนนั้นที่สกรีนลง ไปนะครับผ้าอาจจะพับกันอยู่ ส่วนตรงโต๊ะก็จะเว้นไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนผ้ายันผืนแดงแบบนี้นะครับ จะไม่พบเจอ หมึกสกรีนสีฟ้าสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีก็ได้นะฮะ อาจจะมีก็ได้ไม่ใช่ว่าผมพูดว่าไม่มีแล้วก็คือเก๊เลยไม่ใช่นะฮะ อาจจะมีก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเป็นผ้ายันผืนสีแดงแบบนี้หมึกสกรีนก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาพบกับผ้ายัน วัดบ้านน้อยนะครับ ราคาหาเล่นเนี่ยไม่แพ้วัดประดู่ฉิมพีเลย แล้วก็เป็นที่ต้องการของสนามเป็นอย่างมาก เนื่องจากรูปแบบของ ของการออกแบบพุทธศิลป์เนี่ยงดงาม แล้วก็ถือว่าเป็นพุทธศิลป์ที่เรียกได้ว่า ลงตัวนะครับ เพราะว่าเป็น อันนี้บางท่านก็จะเรียกว่าเป็นยันพุทธนิมิตนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ คุ้มครองครอบจักรวาลเลยนะครับ แล้วก็เป็นพยัญที่มีทั้งยันดวงด้วยนะฮะ แล้วก็มีทั้งใบหน้าของหลวงปู่โต๊ะประดู่ฉิมพีถือว่าครบ ทุกประการเลยนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆ มีราคาหาเช่าเนี่ยไม่แพ้ของทางวัดประดู่ฉิมพีเลยนะครับ วันนี้นะครับผมกิมตลาดพลูนะครับ ก็มาแนะนำผ้ายันต์วัดบ้านน้อยให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ส่วนใครมีแบบนี้นะครับที่ผมเอามาให้รับชมไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีแดงนะครับ ก็ส่งมาทางไลน์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็คือสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะ แอด ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะครับ ผมกิมตลาดพลูก็ยินดีรับเช่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมกิมตลาดพลูก็มาแนะนำผ้ายันต์วัดบ้านน้อยให้เพื่อนได้รับชมกัน วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ